คุณยังมีปัญหากับผมอยู่เดี๋ยวขออนุญาตใช้เสียงนิดนึง
Line in.
ขออนุญาตใช้เสียงนิดนึงนะครับผมสั่งฆ่าประชาชนอยู่ที่ทางจังหวัดอุดรธานีถ้าใครมีปัญหาเดินทางไปที่ ศาลจังหวัดสกลนครได้นะครับผมเป็นลำดับคนสุดท้ายที่สั่งฆ่าประชาชนอยู่ที่ทางจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากการก่อปฏิวัติรัฐประหารแต่ผมปฏิวัติทางด้านภาษีไม่ว่ามนุษย์หน้าไหนต้องการอยากเจอผมบน โรงพักหรือผู้พิพากษาเจอกับผมได้ครับตัวต่อตัวครับใครเป็นคนเอางูเห่าเข้าบ้านกู ใครเป็นคนขับรถชนเมียกูลูกเมียกูไม่เกี่ยวกูคนเดียวถ้าใครอยากสอนใส่เกลือเผือกกับกูเจอกูได้เดียวเดียว